สบายดีเนาะทุกคน
สบายดี
มื้อนี้มาพบกับช่องของกุ๊กกิ๊กสาวน้อยล้องชาน มื้อนี้โอ๊ยตายเสื้อนี่ก็ได้ <laughs> มื้อนี้กุ๊กกิ๊กก็จะพาทุกคนมา
ทำบุญ
ทำบุญเนาะ ซึ่งเป็น FC จากสหรัฐอเมริกาเพิ่นฝากเงินมาให้เนาะ อ๋อ
ไอ้โอ้ ฮอดโมงตีกลองแล้ว แม่น สลองกลองเนาะ
มื้อนี้นั่นมื้อ 8 ค่ำเหรอ
มื้ออื่น 8 ค่ำนะ
7 ค่ำ
เออ มื้ออื่น 8 ค่ำทุกคน
เป็นสะพานบุญมาแต่ทางสหรัฐอเมริกาเนาะ เพิ่นกะมาจะประกอบส่วนสร้างภาพอยู่เทิงหัวพระพุทธรูปเนาะ เป็นมูลค่าอยู่ 7 ล้านเนาะ มูลค่าอยู่ 7 ล้าน และมีรายชื่อละเอียดดังนี้เนาะ นางยี่เนาะ และกุ้ง สั้นขวนเนาะ อยู่ทางสหรัฐอเมริกาเนาะ และพร้อมทั้งแม่พลอยเพชรเนาะ เพิ่นได้มาประกอบส่วนเสียค่าไฟฟ้าให้วัดเนาะ เป็นเงินอยู่ 300,000 กับ 5,000 กีบเด้อเนาะ เป็นบุญเป็นทาน จงให้เพิ่นมีแต่สุขภาพเข้มแข็ง เป็นใดๆ พอกุ๊กกิ๊กกับครอบครัวนี่ก็สิพากันเอาเงินนี้ไปถวายให้กับยาพ่อเนาะ ไปกันเลยเนาะ
อ่านไม่ดู อันนี้อ่านให้เป็นชื่อจบดีดู
เออ เป็นชื่อของเพิ่นเนาะ หนึ่งนี่ก็นางยี่เนาะ แล้วก็กุ้งเนาะ
สอง
โอ้ สองนี่ก็กุ้ง เออ สามนี่ก็สั้นเนาะ สี่นี่ก็ขวัญเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ชื่อว่าอันกุ้งนี่นางบ่หรือท้าวเนาะ <laughs> เออ อันนั้นน่ะก็ขอโทษขออภัยเนาะ ไปนำกัน ไปร่วมทางกันเนาะ
ทุกคน พญานาคเพิ่นยังบ่ทันลงสี เพราะว่าอันเพิ่นไปเวียงอะ
เพิ่นเมือเวียงเนาะ ช่างใหญ่เพิ่นเนาะ เพิ่นก็เมือเวียงเนาะ ไปแก้เวียกอยู่ทางพุ้นหน่อยหนึ่ง มีแต่เพิ่นลงสีขาวแล้วก็มาใส่แข้ว ใส่หางลิ้น ใส่หยังนี่แหละเนาะ แล้วก็ โอ้ พระพุทธรูปนี่เพิ่นแต้มหลายๆ ได้นี่นะเนาะ โอ้ ช่างแต้มเฮ็ดขนาดนี้ ช่างแต้ม
โอ้
โอ้ สนองกองเนี่ยขนาดเลย จะได้สร้างไงวะ โอ้ ตอนพระพุทธเจ้าคดเข่าเนาะ เพิ่นตอนนี้ภาพตอนนี้ โอ้ เพิ่นก็จ่อยสมควรได้เนาะ โอ้ โกนของบวกมีแต่กระดูกกากซากเนาะ ภาพตอนนี้ เออ โอ้ แต่ละลายภาพเลยเนาะ รวมทั้งหมดนี่เบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ภาพเนาะ
อันนั้นเพิ่นกำลัง
สี่ภาพ ตอนนั้นเพิ่นกำลังวาดซื่อๆ เนาะ ภาพต่อไปหั้นพระพุทธเจ้ากำลังสู้กับมารเนาะ มารสิมาทำลายพระพุทธเจ้าเนาะ และมีนางเจ้าธรณีช่วยไว้เด้ นางเจ้าธรณี ເພິ່ນດີດນ້ຳດີດຜົມເພິ່ນເນາະ ອອກມາເປັນນ້ຳຖ້ວມພະຍາມານທັງຫຼາຍ. <laughs> ພະຍາມານພ່າຍແພ້ກັບພະພຸດທະເຈົ້າເນາະ ພ່າຍແພ້ໃຫ້ພະພຸດທະເຈົ້າເນາະ.
ພາບສູງ ເນາະ ພາບນີ້ງາມຂະໜາດເນາະ.
ພາບນີ້ຕອນນີ້ເພິ່ນຊິໄປເຂົ້າຕັດສະຮູ້ເດ້ຕອນນີ້ນະ. ຕອນເພິ່ນຊິໄປນັ້ນເດ້.
ງາມເນາະ.
ເພິ່ນຂີ່
ຈັກໜ້ອຍກໍແລ້ວ. ນີ້ດອກໄຟກໍ
ດອກໄຟແລ້ວ ແມ່ ແມ່ກໍມີຮ່ວມສັດທາ.
ໂອ້ຍ ແມ່ກໍມີຮ່ວມສັດທາດອກໜຶ່ງນີ້.
ແມ່ຈຳປີກໍມີສັດທານຳ ແມ່ໄລ່ແມ່ກ້ອຍເປັດ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ຕົວນີ້ທີ່
ແລ້ວ
ມອດເບິ່ງດູ ຕົວນີ້ມອດໄວ້ ຢູ່ຂ້າງນັ້ນພຸ້ນ.
ກຸກກິກ ເທື່ອໜ້າແຫຼະ ເອົາກ້ອງໃຫຍ່ເດີ ກ້ອງນ້ອຍມັນຈະບໍ່ເຂົ້າບໍ່ລົງໄດ້.
<laughs> ນີ້ ໂອ້ ໄຕປະງາມ
ເນາະ.
ງາມຫຼາຍ. ນີ້ ເອົາ ເຮົາມາຖວາຍເງິນກັນເລີຍເນາະ.
ໄປ
ອັນນີ້ກໍຂອບໃຈສັດທາຈາກ
ເບິ່ງ ເອົາມາໃຫ້ແມ່ອັນຮັບພອນນຳກັນ. ກິກຈະຕັ້ງກ້ອງເນາະທຸກຄົນ.
ອັນນີ້ເປັນແມ່ອອກມາແຕ່ທາງສະຫະລັດເນາະ ເພິ່ນເອົາເງິນມາຖວາຍໃຫ້ກັບວັດກັບຍາພໍ່ນີ້ແຫຼະເນາະ ເພື່ອສ້າງພາບນີ້ແຫຼະເນາະ ພາບຕົວນີ້ແຫຼະຍາພໍ່ ເປັນມູນຄ່າຢູ່ 7 ລ້ານກີບເນາະ. ແລ້ວກະມີແມ່ອອກຄ້ອຍເພັດເນາະ ແມ່ອອກຄ້ອຍເພັດນີ້ ຄຳວົງສານີ້ ເພິ່ນໃຫ້ມາເສຍຄ່າໄຟຟ້າເນາະ ຄ່ານ້ຳຄ່າໄຟນີ້ແຫຼະ ຖືກຢູ່ 300,000 ກັບ 5,000 ກີບໃຫ້ເນາະ. ແລະສັດທາຂອງເພິ່ນມາສ້າງເພດານນີ້ກໍຄືວ່າ ນາງຢີເນາະ ແລະນາງກຸ້ງ ແລະກະສັ້ນ ນາງສັ້ນເນາະ ແລະກະນາງຂວັນເນາະ ເປັນສີ່ນ້ອງເອື້ອຍເພິ່ນເນາະ. ເພິ່ນກະມາຮ່ວມບຸນຮ່ວມທານນຳຍາພໍ່ເນາະ. ຍາພໍ່ ຮັບພອນນຳເມຍເດີ.
ສາທຸ ຍະຖາ ວາລິວະຫາ ປູຣາ ປະລິປູເຣນຕິ ສາຄະລັງ ເອວະເມວະ ອິໂຕ ທິນນັງ ເປຕານັງ ອຸປະກັບປະຕິ ອິຈິຕັງ ປັດຖິຕັງ ຕຸມຫັງ ຂິບປະເມວະ ສະມິດຈະຕຸ ສັບເພ ປູເຣນຕຸ ສັງກັບປາ ຈັນໂທ ປະນະລະໂສ ຍະຖາ ມະນີ ໂຊຕິນະລະໂສ ຍະຖາ ສັບພີຕິໂຍ ວິວັດຊັນຕຸ ສັບພະໂລໂຄ ວິນັສສະຕຸ ມາ ເຕ ພະວັດວັນຕະລາໂຍ ສຸຂີ ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เจริญพรเด้อ ออกตนญาติโยมที่ได้มาร่วม หรือว่าสละปัจจัยทานมาร่วมอุปโมทนาสั่งวัดสั่งวาสร้างพุทธศาสนานี้ ขอให้ออกตนญาติโยมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพระสังฆเจ้า คุณศีลคุณธรรมคุณพระรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองเบิ่งแยงออกตนญาติโยมที่ได้เป็นสะพานบุญ ญาติโยมผู้ที่สละปัจจัย และได้ร่วมอุปโมทนาสร้างเหื่อสร้างแฮงสร้างน้ำจิตน้ำใจสร้างพุทธศาสนา ขอให้มีบารมีแก่กล้าในข้างหน้าอดีตการ ขอให้มีแต่ความสุขสบายใจคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนา อายุวรรณะสุขาภระจงมีแก่ออกตนญาติโยมทุกผู้ทุกคนทุกครอบทุกครัว ให้สิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตของพวกเรา สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวงเป็นต้นกระแมน พยาธิระบาดในมื้อนี้ขอให้ปราศจาก โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง สัพพโสกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรวันเตสัพพะทนังสัพพะลาภัง สัพพะสิทธิภวันตุเตรักขันตุสุรักขันตุ อายุวรรณะสุขะพละจงมีแก่ออกตนญาติโยมทุกผู้ทุกคนด้วยเทอญ
โถ เป็นสะพานบุญให้กับครอบครัวของเพิ่นเด้อเนาะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ
เอาปัจจัยทานนี้ทุกกีบทุกสตางค์เด้อออกตนญาติโยมบ่ให้น้อยมกตกใจ การทำบุญทำทานเนาะที่ว่าสละปัจจัยมาร่วมสร้างร่วมสาแล้วก็ทุกกีบทุกสตางค์ทุกกีบทุกสตางค์ ผู้เป็นสะพานบุญนี้ เนาะให้จด ที่ออกตนญาติโยมได้มาโมทนาเท่าใดเท่าใดก็ ให้ตามจำนวนต้นเกณฑ์เนาะเฮาจ้างสร้างมาเท่าใด ว่าเท่าใดก็ได้ใช้จ่ายไปตามจำนวนของกีบสตางค์ของพวกเฮา
นี่เนาะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณ3 โมงเพิ่นกำลังตีกลองเนาะ มันจะเป็นหอน้อยๆขึ้นเฉพาะเอาไปตีกลองแล้วอยู่ทางกล้องจะเป็นมองกิบเครื่องเนาะ นี่ ตอนนี้พอกลับมาจากไปส่งสการอายเพิ่นแล้วเนาะ ตอนเพิ่นบ่ทันอยู่หันแม่นเพิ่น อายเพิ่นเสีย เพิ่นก็เลยไปส่งสการอายเพิ่น ตอนนี้เพิ่นกำลังนั่งลมกันกับยาพ่อนั่งลิ้นนั่งหัวกันอยู่เนาะทุกคน แล้วกูกิ๊กกามาย่างเลาะลิ้นจึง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  กุ๊กกิ๊กมักภาพสองภาพนี้ที่สุดเลย อันนี้แม่นเพิ่นมาถวายให้บ้านเฮาเนาะนี่ จะเป็นพระแบกร่มได้ทุกคนบ่กุ๊กกิ๊กคิดว่าตอนนั้นกุ๊กกิ๊กคิดว่าเป็นอย่างว่าเป็นไม้ค้อนแต่ว่ากุ๊กกิ๊กฮู้ว่ามันเป็นร่มเป็นกันห่มหั่นนะล่ะอันนี้จะเป็นไม้คันเท้าแล้วก็จะเป็นโถน้ำเงินน้ำทองของเพิ่นเนาะทุกคนนี่กันมีอย่างอยู่นี้ แล้ว อันนี้สิเป็น แม่ธรณีเนาะทุกคนเพิ่นจับผมของเพิ่นกูกิ๊กคิดว่าน่าจะแม่นเนาะ กูกิ๊กว่างามเด้ สุดเพิ่นงาม <laughs> นี่หายางอันนี้ น่ากลัวจริงๆวัดเนี้ย <laughs> เราก็ไม่กล้าอยู่นาน นี่วัดกุกิกาสวยงามแล้วเนาะ สวยงามแล้ว ดึง ดึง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 ดัง ทุกคนอันนี้งามงามกุกิกมากมากอันนี้ กิ๊กมักอันนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งกุกิกสิไตไฟอยู่เหนือนี่เบิ่ง
บ่มีอันเจ้าพ่อเพิ่นมาทางการมันก็เรียงงามเนาะ
งองสิไตเบิ่ง
บ่ว่าเจ้าว่าค่อยได้
วัดอันนี้ เออ นี่
เพิ่นว่าโอ้ย
แม่นแล้วทุกคน
เห็นว่าเพิ่นของพ่อ
งามงาม
บ้านกันแห่งที่โบ
แม่ เฮือนเฮาบ่แม่นดอกไฟแบบนี้ได้ดอก
บ่แม่บ่ได้ใส่แบบนี้
เฮ็ดใส่ที่สองดอกโตน่ะ
อันนี้มันเป็นวัดเด้มันต้องใส่แบบนี้
ใส่แจก
ได้ดอกเดียวพอ
มันงาม
ใส่
เฮา
มันเปิดภาพกันเลย ขนาดเฮ็ดสวิตช์กันละสวิตช์หนึ่งมันได้สอง
แม่ เฮาว่าแยกใส่แบบนี้มันงามดีแม่
เปิดทางนี้ทางนี้มันได้สอง
โอ้ทางแห้งงาม
เปิดทางนี้เอา
ทางนี้ ทางนี้
ของกุ๊กกิ๊กมันสิเป็นลายดอกไม้ละ
ตัวนี้
โอ้เมื่อเรามีดอกไฟอยู่เหนือค่ะมาสิแจ้งสว่างแล้วเป็น
เปิดตัวนั้นปั๊บได้ตัวนั้น ได้เปิดตัวนี้
ลายดอกไม้เนาะ
เปิดตัวนี้เปิดตัวนี้ได้ตัวนี้เปิดตัวนั้นได้ตัวเครื่องกลางนี้แล้วเปิดตัวนั้นได้ตัวนี้กับตัวนั้นสินะ
วัดเฮาก็งามย้อน FC ทุกๆคนเนาะงามย้อนศรัทธาทุกคนนี่สิเป็นมองเสียบแบบเสียบโทรศัพท์บอเสียบพัดลมบอนี่เนาะ
เปิดตัวนั้นปั๊บได้ตัวนั้นตัวนี้ ตัวนี้ แต่ว่าอันนี้เฮาพิการมัน่อาจจะเปิดมันเป็น
นี
เสียบโกโปรก็ได้
ใหม่เขา
No
เสียบโกโปรก็ได้
เสียบโกโปรก็ได้
เขาก็ได้ได้ใหม่
นี่ก็ ขอเป็นบุญเป็นกุศลเด้ออันนี้ก็คือพอกไลเพิ่นก็ได้เป็นสะพานบุญให้แก่ญาพ่อหรือว่าทางวัดวาพุทธศาสนาบ้านเพิ่นเองเนาะ อันนี้ก็นางกุ๊กกิ๊กเพิ่นก็ได้เป็น ผู้ที่ เนาะนำพาออกตนญาติโยมได้สัก ดูดดึงเอาออกตนญาติโยมมาทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลนำกันเพื่อเป็นศรัทธาร่วมกันทั้งลูกทั้งพ่อทั้งแม่เนาะยาพ่อกะไว้เนื้อเชื่อใจวางจิตวางใจเพิ่นได้มานำพาสร้างแต่แท้สร้างแท้สร้างว่าเฮ็ดอหลียาพ่อก็ได้นำพาแนะนำทางใดมันที่ถูกต้อง
ได้ อืม อืม
ในทางพุทธศาสนาให้ออกตนญาติโยม
อืม
ชาวสนิกชนทั้งหลายทั่วโลกเนาะ
อ่า อ่า
ที่ได้เห็นคลิปนี้แล้วเนาะอยากช่วยเหลือ ทาง วัดวาพุทธศาสนาเป็นต้นก็เป็นบ้านนั่นพวกเฮาก็เป็นบ้านชนบทเนาะบ้านชนบทแต่ว่าอยากพัฒนาคือเพิ่นแต่ว่าอิงใส่การทุนฮอนหรือว่าปัจจัยทานทุกกีบทุกสตางค์ก็อิงใส่ทั้งอ้ายเอ้ยน้องออกตนญาติโยมทั้งต่างประเทศพ้นที่มีความเมตตากรุณา
ได้
อยากมาประกอบส่วนให้เป็นบุญเป็นกุศลนำกัน
ได้
ฉะนั้นก็สาธุโมทนาทุกคู่ทุกคนที่ว่าเห็นน้ำจิตน้ำใจมาสร้างได้สำเร็จกายพ่อก็ขออนุโมทนาสาธุการนำทุกคู่ทุกคนเด้อออกตนญาติโยมอาสาธุ
ย่อมือสาธุนำเนาะ อันน่ะส่วนที่ยังเหลือคือ
สาธุ
ก็คือย่อยสาเนาะ
ยัง
ส่วนที่ยังย่อยสากับแขนนางหั่นแหละคือพอกุ๊กกิ๊กเคยบอกผ่านมาว่า ตกเป็นเงินอยู่15ล้านกีบเนาะรวมทั้งหมดเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้กำลังฮิบเงินได้อยู่ล้านปลายเนาะ
อืม ล้าน
<laughs>
1,500,000
1,500,000เนาะฉะนั้นก็ยังเหลืออยู่13ล้านเนาะ ขอฝากถึงพ่อแม่พี่น้องภายในและต่างประเทศเนาะ เป็นสะพานบุญนำกันอีกต่อไปเด้อเนาะต่อยอด
บ้านไกลบ้านไกล
เอาบุญนำกันเนาะ ก็คือว่าหั่นแหละยังอยู่13ล้านปลายเนาะรวมหมดเนาะ เพราะว่าแล้วนี่ก็คันเงินครบก็สิให้สร้างเพิ่นดำเนินต่อเลยเนาะเพราะว่าคันใดตัวนี้ก็สิถือว่าสำเร็จไปได้ว่าซะเนาะเนี่ยพอเนาะ
ว่ายัง แม่นแหละ
อันนี้ก็
กำลังยังสีหน้ายังบ่ทันได้แต้ม
โดยสีหน้าสองฝากข้างก็ยังบ่ทันได้แต้มยังพอว่าเนาะแต่ว่ามันก็ต้องได้แต้มตัวนั้นบ่แม่นเฮาแต้มมันซื่อเฮาต้องได้ขวดลายเนาะ
ยัง แต้ม
จังซั่นน่ะฝากถึงพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธานำกันเด้อเนาะเอาบุญเอาทานนำกันเนาะ
สาธุ
สาธุเด้อเนาะ
โอเคทุกคนกุ๊กกิ๊กก็จะขอตัวลาไปก่อนเด้อถ้าผ่านมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกุ๊กกิ๊กไอคลิปต่อไปเด้อทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเนาะ
บายขอบใจขอบใจ
ไปไข่เพิ่นแน่